อ่าโอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่พวกเรา O Zero Channel นะ วันนี้เรามากันในคลิปรีวิวเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากันในคลิปรีวิวเปิดกล่องของ G C P สิบสี่ นะ ที่จะวางขายทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับ ก็บอกนี้ได้มาโดยทางบริษัท Kids and kitz นะครับ ก็ส่งมาให้ช่องเราได้รีวิวนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Kids and kitz มากจริงๆนะครับ ที่ส่ง G C P สิบสี่ มาให้ช่องเราได้รีวิวนะครับ ผมก็มาดูกันนะครับว่ากล่องนี้ออกอะไรกันบ้างเนาะก็ตัวหน้ากล่องเลยนะครับกีเซ่นะครับกีเซ่พระเจ้าของเหล่าเซลอสดากอนเนาะ แล้วก็ออกเป็นตัว แซด อาร์ นะครับ แซด อาร์ ของ Dark Soul นะ Dust นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ United Sanctuary นะ ก็เป็น Ultima นะครับ ตัวนี้อ่า แล้วก็รายละเอียดในกล่องนะครับ แคนที่ออกก็จะมี Royal Paladin นะครับ Genesis Shadow Paladin นะครับ Nubatama Gear Chronicle นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Dark Irregular นะครับ แล้วก็ K Element นะครับ rate การ์ดที่ออกนะครับ rate การ์ดที่ออกจะมี แซด อาร์ สามใบนะ จี อาร์ สองใบนะครับ จี อาร์ จะออกเป็นตัวของ <coughs> เอ่อ น่าจะชื่อ Immortal Fides กับเอ่อ Heritage นะครับ อ่า เป็นตัวของ Royal Paladin กับตัวของ Gear Chronicle นะครับ แล้วก็ เป็น เอ่อ Triple R ใช่ไหม Triple R Triple R เก้าแบบนะครับ แล้วก็ Double R สิบสามแบบ แล้วก็ R เดียวนะ ยี่สิบสี่แบบนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องออกอะไรกันบ้างนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเป็นซองสุ่มเลยนะ เรามาดูนะว่าช่องเราจะได้เป็นตัวเหล่ากีเซ่หรือตัว จี อาร์ หรือเปล่า หรือจะเกลือนะครับ อาจจะเกลือก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะเปิดได้ แซด อาร์ ทั้งสองใบเลยก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะ โอเค ก็ถามว่า ซี พี เนี่ยเราซื้อเอ่อสองบล็อกสามารถจัดเสริมความแข็งแกร่งได้เลยไหมก็ บางทีมันก็ได้นะครับ ถ้าเกิด rate ออกเราแบบออกเยอะๆเนาะ มันซื้อสองกล่องก็สามารถเล่นได้เลยนะ ไม่ใช่เล่นได้เลยดิ ก็เสริมทับความแข็งแกร่งให้แคนของคุณได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อโห เออ ปึ๊บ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  แกะแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเค <coughs> เดี๋ยวรายละเอียดที่ออก แต่ละตัวที่ออกในชุดนี้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะว่านูบะออกตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็เป็นเจเนออกตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนรีวิว skill นะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อจากอ่ารีวิว ซี พี เสร็จนะครับ ก็จะเป็นรีวิว skill นะครับโอเค <coughs> deck profile ก็ต้องรอหลังจาก ชุดมันวางขายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ ก็ผมจะอาจจะซื้ออีกหนึ่งบล็อกนะครับ เพื่อมาทำเป็น deck profile ของ clan แต่ละ clan ที่ออกในชุดนี้นะครับ โอเค อ่ะเรามาเปิดกันเลยนะครับ โอ้โห กลิ่นกลิ่นกล่องมันช่างหอมเหลือเกินนะครับ หอมจริงๆนะครับ <laughs> อ้าว มีมีเทปเทปข้างเลยเหรอ โอเค โอเคเดี๋ยวแกะอีกนิดนึง อ่า มาแล้วครับ ก็โอ้ซอง อย่างสวยเลยสีทองนะ สีทองเลยนะครับผมก็มา มาดูเราจะเปิดทางด้านซ้ายก่อนเนาะ อ่า ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ เราจะดูกันว่าเราจะดวงดีหรือเปล่านะครับ ว่าจะได้อะไรกันบ้างเนาะ โอเค เอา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 มาสิลูก อ่าอ่าอ่าเรียบร้อย <laughs> โอเค เอาล่างสุดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ซองที่หนึ่งนะ ซองสุดท้ายของอันนี้เลยเนาะ ก็มาดูนะครับ เปิด อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สะบัดสะบัดการ์ดลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็พับอย่างนี้นะครับ เอ๊ะไม่ลงฮะ แป๊บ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 อ่าโอเคสะบัดลงนิดนึง แบบอ่า หวังว่าการ์ดคงไม่ฉีกติดหัวนะ <laughs> โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ฟืบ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 เออก็มีขี้ของเกลียเคอร์นิเคิลนะครับ อ่า เป็นตัวของอาร์เดียนะ ทิ้งสไตล์ของดาร์คอิเล็กกูล่านะครับรีมานะครับใน ซี พี แล้วก็ บี ที ก็รีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวอ่าฮิวใหม่ของเอ่อ Shadow Paladin นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Deck Abyss Duat นะ ก็เป็นตัวของ Shadow Paladin นะครับ เป็น Triple R นะครับ ตรงนี้เป็น I ตัวนี้เป็น Double R นะครับ อ่าก็จะแยก clan ไว้ให้เลยนะครับ เป็น Shadow นะครับ อ่าโอเค เห็นกันไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแยก clan ไว้เลยนะครับ ดูง่ายๆหน่อย <coughs> ต่อไปนะครับซองที่สองนะครับซองที่สองโอเค <coughs> โอ๊ย อึ๊บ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 อ๋ออย่างนี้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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคนะครับอ่ะแกะเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นตัวเกียร์สี่ใหม่ของ Dark Irregular นะครับ ก็เป็น อาร์ ดี โอ นะ แล้วตัวเกียร์หนึ่งนะครับ ของ Royal Paladin นะ หนึ่ง อาร์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัว พี จี ใหม่ของ Dark Irregular นะครับ Double R นะ แล้วก็เป็น Minova นะครับ โอ้ น่ารักจังเลยตัวนี้ สวยสวยสวยมากเลยครับ เป็น Triple R นะครับ Minova โอเค เป็น ของสายเลกาเลียนะ สมบัติสวรรค์นั่นเองนะครับ อ่าโอเค ซองต่อไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิด อ่าโอเคแกแบบมีเสียงเลยนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เป็นกาดไง <laughs> โอเคนะครับ ก็เป็นเอ่อจีการ์ดของ Genesis นะ อาร์ ดี โอ เนาะ แล้วก็เป็นตัวเอ่อเกียร์สอง ของ Dark Irregular นะครับ ของชุดนี้ เกียร์สามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ไม่น่าจะเป็นฐานใหม่นะ แต่มันเป็นตัวที่ skill โหดมากเลยนะ เกียร์สามวันนี้ แล้วก็เป็นตัวชาลาฮอตนะครับ ร่างใหม่นะครับ โอ้โคตรเท่นะครับ เท่จริงๆอ่ะ อ่ะโอเค Triple R นะ ตัวนี้เป็น Triple R นะครับ อ่าโอเค อันนี้นี่อะไรก็ได้ <coughs> ต่อไปนะครับ ก็ดูดูต่อนะครับ อ่าซองต่อไปนะครับ ก็เป็นตัว อ่าของ Royal Paladin นะครับ เกียร์สองเป็น ตัว Superior Core Base นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็น G Guard ของนูบาทามะนะครับ แล้วก็เป็น พี จี ใหม่ของตัว เอ่อ Genesis อ่า Genesis นะครับ แล้วก็ได้แล้วครับ เอส พี หนึ่งใบนะ เป็นตัวของ เอ่อ clan Dark Irregular นะครับผม โอ้ใจสั่นแล้วเห็น เอส พี ทีนี้ใจสั่นเลยนะครับ ใจนี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดแป๊บนึง เหมือนดูบาทาม่ามันจะออกบล็อกที่อย่างละใบหรือเปล่า เหมือนคางเยโร่หรือเปล่า เพราะคางเยโร่ผมจำได้ว่า ซี พี สิบสาม อ่ะ ผมเปิดได้อย่างละใบนะ <laughs> ค่อนข้างจะเจ็บใจอยู่แล้วตอนนั้นอะ โอเค โอเค มาดูกัน ปึ๊บ อ่า ที่สไตล์ของเกียร์เคอร์นิเคิลครับ รีมาครับ แล้วเกียร์สองของสายเอ่อเบฟนะ แล้วก็เป็นตัว ฐานใหม่ของเลกาเลียนะครับ เจเนซิสอ่าแล้วก็เป็นฐานใหม่เอาไม้นะ เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ เป็นยืน rear ยืน van ก็เก่งนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเวลา อ่ามันตียืน rear หรือยืน van มันก็บุกครีนะตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ <coughs> อ่าโอเค เปิดต่อเปิดต่อ ซองนี้ค่อนข้างจะติดหัวเลย อ่าโอเค ต้องสะบัดแรงๆนะครับ อ่าเกียร์ต่อ แป๊บ ปึ๊บ ชึบโอ้โห อ๋อตัวสไตล์ใหม่ของเลกาเลียนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวของเกียร์หนึ่งเกียร์เคอร์นิเคิลนะ เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับตัวนี้ อ่านับตัว M เกียร์สามเนาะใน deck กับ อ่าใน deck กับ drop zone จะนับตัว M เป็นเกียร์สามครับ แล้วก็เป็นตัวของฮิวใหม่นะอาจารย์หนู <laughs> อาจารย์หนูตัวใหม่ของเรานะครับ อ่า แล้วก็เป็นลินนี้อ่า ตัวของนูบะทามะอ่ามาละอีกหนึ่งใบ ต้องการอีกหนึ่งใบนะจะเอาไปใช้ <laughs> จะได้เอาไปใช้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะแยกให้นะครับว่า double R ออกเท่าไหร่ triple R ออกเท่าไหร่นะครับ R เดียวออกเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค ซองต่อไปนะครับ เป็นตัวจีการใหม่ของ Shadow Paladin นะครับ เอ๊ะ Shadow อยู่ไหน อ่าอยู่นี่ไง แล้วก็ ทิ้งสไตล์สายสมบัติสวรรค์แน่นอนนะครับ แบบนี้ แล้วก็เกียร์สอง Brave นะครับ ตัวใหม่ อ่า เอส พี นะครับ เป็น พี จี นะครับ พี จี ของ Genesis นั่นเองนะครับ ได้อีกหนึ่งใบแล้ว เอส พี ได้อย่างละห้ามั้ง เอส พี โอเคนะครับ เปิดต่อ เปิดต่อ โอเคนะครับ เราจะเกลือจริงๆวะ <laughs> เราจะเกลือจริงก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้อะไรเลยครับ โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ แซด อาร์ กับ จี อาร์ เลยครับ ก็เป็นตัวเกียร์สองของเลกาเลียนะครับ เกียร์หนึ่งของ Royal นะครับ ฮิวของ Shadow แล้วก็ฐานไมนูบะทามะนะ อ่า ฐานไมนูบะทามะนะครับ เริ่มเริ่มมาทีละใบนะนูบะ ฐานใหม่ของนูบะทามะนะครับ โอเคซองต่อไปนะครับ แซด อาร์ กับ จี อาร์ เขาอาจจะไม่ใส่ให้เราในบล็อกนี้ก็ได้นะครับ ก็ฮิวใหม่นะครับฮิวใหม่ของ Dark Irregular นะครับ อ่า เกียร์สี่ Genesis แล้ว แล้วก็ฐานใหม่ Genesis แล้วก็เอาไม้นะครับ อ่าโอเค เฮ้ยรู้สึกว่าเกินบล็อกนี้จะเค็มๆนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเค็มเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เกรดหนึ่งนะครับ ตัวใหม่ของ Shadow Paladin นะครับ แล้วก็เกียร์คอนิเคิลเนาะ พี จี ของ Dark Irregular แล้วก็มิโนวาอ่า โอเค แสดงว่าได้เล่นสมบัติสวรรค์ละ <laughs> แสดงว่าผมได้เล่นเลกาเลียแล้วครับ มีสองตัวครับ ใช้ได้ละ ถ้ามาตัวเดียวแบบลินเน่นี่ใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> มันหงายตัวเองนะครับ อ่า โอเค ซองต่อไปนะครับ อ่า เป็นซอง ฝั่งขวาบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายไม่ได้ดีเลยนะครับ <laughs> ต้องดูฝั่งขวาบ้างนะจะดีหรือเปล่านะครับ โอเค เปิดต่อ ก็เกียร์หนึ่งเกียร์นะครับ อ่า จีการ์ดใหม่นะครับ จีการ์ดใหม่ของ Royal Paladin นะครับ เฮ้ย นี่มัน โอ้โหโคโนเจ็ตดากอนแซดนะครับ โอ้โห มาแล้วครับโคโนเจ็ตของเรา แล้วก็เป็นตัว พี จี นะครับ โอ้ยสะบัดสะบัดหลุด <laughs> โอเคนะครับ เฮ้ยสะบัดยากมันยากมากเลย เฮ้ยทีซี่อยู่นี่แล้วเนี่ย โอเค ตืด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 อ๋อมาแล้วครับเกียร์สองของเกียร์คอนิเคิลนะครับ จีการ์ดของนุบาทามาอีกแล้ว แล้วก็เป็นตัวของฐานไซของสายเลกาเลียอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็น เอส พี นะครับของชาร์ลฮอตนะครับอย่างเท่เลยนะครับ รู้สึก เอส พี Dark ผมจะได้สองใบแล้วนะ สงสัย Dark มันอยากให้จับแบบ ซี พี สิบสี่ เลยอ่ะ โอเคนะซองต่อไปนะครับ เก็บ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 เฮ้ย นี่มันอ๋อ ของรอยัลนะครับ เป็นตัวกิจหนึ่งนะรอยัลนะครับ อ่าจีการ์ดเบฟอีกแล้ว แล้วก็เป็นตัวของ พี จี นะครับ สมบัติสวรรค์อีกแล้ว แล้วก็เป็นตัวของ เอ่อเด็กฟอร์ลูอัสนะครับ อ่าได้หนึ่งตัวนะ โอเค เปิดซองต่อไปเลยนะครับ จืบ เออบล็อกนี้ก็เคมเอาเรื่องนะเนี่ย ก็มาอีกแล้วเกียร์สองสมบัติสวรรค์ครับ เกียร์สองดาร์คอิลิกูล่าฮิวลูบาธามะนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์สี่ของดาร์คอิลิกูล่านะครับ ตัวใหม่ โอเคนะครับ เหลืออีกหกซองนะครับ ประมาณหกซองนะครับ เอ้ย แซด อาร์ จี อาร์ มาหน่อยเถอะลูก <laughs> ก็จีการใหม่ของ Dark Irregular นะครับ ทิ้งใต้ Dark Irregular นะครับ แล้วก็เป็นตัว ฐานของเลกาเลียอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นตัวเอาใหม่นะครับ เป็น เอส พี นะครับ ได้มาสี่ใบแล้วครับ เอส พี โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าซองต่อไปได้อะไรนะครับ ก็ทิ้งไซส์นะครับของเกียร์คอนิเคิลนะครับ เกียร์หนึ่งรอยัลพาลาดินนะครับ เอ่อ พี จี ของไดเอริกูล่าได้สามใบแล้วมั้ง แล้วก็เด็กฟอร์ลูอัสอีกใบนะครับ เนี่ยสามารถจัดลูอัสเล่นได้เลยเนี่ย <laughs> เสริมของใหม่ไปนิดเดียวครับ จัดเล่นได้เลยนะ ต่อไปนะซองต่อไปนะครับ ก็เอ้ย อ๋อ จีการใหม่ของเกียร์คอนิเคิลนะครับ เกียร์หนึ่งเบสอีกแล้วนะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้ แล้วก็ฮิวใหม่นูบาธามะนะ แล้วก็ โคโนแซดนะครับหนึ่งใบ แสดงว่าซื้อสองบล็อกเนี่ยเออสามารถจัดเสริมความแข็งแกร่งได้เลยนะ จะได้อย่างละสี่เลยหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปนะ ก็เป็นจีการ์ดของลูอัสนะครับไอ้ไม่ใช่จีการ์ดเซโรพาลาดินนะครับ อ่าคีของเจเนซิสนะครับ เพิ่งเห็นนะเนี่ย คีใหม่ คีสมบัติสวรรค์นะครับ ตัวของดาร์กแล้วก็อ่าตัวดาร์กอีกแล้วนะครับ เกรดสี่ รู้สึกบล็อกนี้เอ่อที่ออกเยอะๆจะมีดาร์กกับเอ่อเจเนซิสนะครับ พวกออกน้อยๆก็จะเป็นนูบะกับชาโดว์แล้วก็ตัวของ เกียร์คอนิเคิลนะครับ อ่ะเราเหลืออีกแค่สองซองสุดท้ายนะครับ <laughs> ไม่ได้นี่คือเกลือนะครับ อ่ะโอเค ไม่ได้นี่ก็เกลือแล้วครับผม เออน่าจะน่าจะเกลือแล้วครับแบบนี้อู้เกียร์สองนูบะนะครับ มาแล้วตัวใหม่ แล้วก็เกียร์หนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่เกียร์หนึ่งเกียร์สี่ จีการใหม่เบฟนะ เกียร์สองเบฟแล้วก็อ่า เอส พี ของโคโนแซดนะครับโอ้ อ่ะซองสุดท้ายแล้วครับผม ใจไม่ดีเลยครับซองสุดท้าย ไม่น่าจะได้อะไรแล้วนะครับผม เปิดตู้นะ ก็ได้เป็นตัวของ เกียร์สองอีกแล้วนะครับ แล้วก็จีการเดียนนะ อ๋อเออแต่ยังได้ลินนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ แซด อาร์ นะครับ ไม่ได้ จี อาร์ ไม่ได้ แซด อาร์ <laughs> คือเกลือสุดๆเลยครับผมนี่ได้เป็นช่องแรกนะที่เกลือเกลือแบบเกลือสุดๆเลยนะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมไปขอแยก คัดแยกตัวของ double rare triple rare แล้วก็ rare เดียวนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
อ่าโอเคทุก
เดี๋ยวทุกคนนะครับ กลับมากันในช่วงท้ายคลิปนะ ก็จะมาเปิดให้ดูว่า อ่ะบล็อกนี้ผมได้อะไรบ้างนะ ก็เป็น อ่ะเรามาเริ่มกันที่ เอส พี นะ ได้ห้าใบนะครับ เอส พี เนี่ยฐานไต้อย่างละใบเลยนะครับ ก็ฐานใหม่เลยทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็เป็นโคโนดากอน G นะครับโคโนเจดากอน G นะครับ เอ้ยไม่ใช่ G โคโนเจดากอน Z นะครับ อ่ะผู้ผิดผู้ผิด อ่าโคตรเท่นะร่างนี้ แล้วก็เป็นตัวของเอาไม้นะ เอาไม้ร่างใหม่นะครับ แล้วก็ชาลฮอตร่างใหม่นะครับ อ่า เอส พี ออกห้าใบนะครับ จี อาร์ แซด อาร์ นะครับ no <laughs> no คือศูนย์นะครับ ก็ตัวเกรดสี่ของ Dark Irregular นะครับ โอเค จบไปที่ Z ไอไม่ใช่ตบไปที่ เอส พี นะครับ ต่อไปมาดูเกียร์คนิเคิลนะครับ ก็ได้มา เอ่อที่มัน R นะ ได้มาสามใบเอ้ยสองใบนะครับ เป็น เอ่อโคโนเจตดากอนแซดนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์หนูหนึ่งใบนะครับ ที่เหลือเป็น อาร์ เดียวเนาะ ก็ได้เป็นตัวจีการ์ดนะครับ แล้วก็ เกรดสองแล้วก็เกรดหนึ่งสองใบ แล้วก็ทิ้งใต้สองใบชี้สองใบครับ ก็ถามว่าซื้อสองบล็อกก็น่าจะเสริมความแข็งแกร่งของเกียร์คนิเคิลได้ระดับหนึ่งเลยนะ หรือว่าถ้ามันออกแบบนี้ใช่ไหมเราเอ่ออาจจะแบบ ซื้ออีกหนึ่งบล็อกใช่ไหมก็จะได้เกรดหนึ่งสี่ตัวนะครับ แล้วก็ฮิวอีกหนึ่งใบนะ น่าจะออกประมาณนั้นแหละ แล้วก็เจ็ตน่าจะครบเลยนะครับสองบล็อกก็น่าจะเสริม deck ได้เลยนะผมว่า โอเคนะครับ ต่อไปเป็นตัวของลูอัสนะ หรือชาโดนะ ก็ได้เป็นตัวของ deck ไม่ใช่ deck ฟอร์ลูอัสนะสองใบฮิวสองใบนะครับจีกาสองใบเกณฑ์หนึ่งหนึ่งใบนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ได้เป็น deck อบิทนะครับหนึ่งใบนะครับ อ่าโอเค นูบาทามาครับ อ่าออกคล้ายๆของคางิโร่นะครับผมว่า เพราะว่าเอ่อฐานอ่ะมันออกให้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็นตัวเกรดสี่ใหม่สองใบนะครับ อ่า ฮิวสองใบแล้วก็เกรดสองหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ตัวจีกันใหม่สองใบนะครับ ต่อไปเป็นรอยัลพาลาดินนะ เอาไม้ฐานใหม่นะครับสองใบนะครับ แล้วก็ เกรดสองยื่นมือนะครับสองใบฮิวหนึ่งใบนะครับที่ได้นะครับ แล้วก็จีการ์ดเบฟนะสามใบเลยนะครับ โอ้โหจีการ์ดที่โคตรแข็งแกร่งเลยนะครับ อ่า แล้วก็เกรดสองเบฟอ่าเป็นตัวเสกนะสองใบ เกรดหนึ่งแถวหน้าไอ้ทำให้ตัวมันติด resist นะครับ ก็สองใบนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งเบฟอีกหนึ่งใบไออีกสามใบนะครับ เกรดหนึ่ง แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวของสมบัติสวรรค์นะสมบัติสวรรค์นี่ออกค่อนข้างเยอะๆเลยนะครับบล็อกนี้ มันจะออกเป็นสมบัติสวรรค์กับตัวของ Dark แล้วก็ clan รอยัลพาลาดินนะส่วนใหญ่นะผมว่าเคเลเมนต์ไม่ได้เลยนะครับอ่าเคเลเมนต์มันมีในกล่องด้วยใช่ไหม อ่าเคเลเมนต์ไม่ได้เลยนะครับก็เป็นตัวมิโนวาสองใบนะฐานของเลกาเลียนใหม่นะสี่ใบ พี จี นะถ้านับ เอส พี ด้วยก็ได้สี่เลยนะครับ จีการหนึ่งใบ เกรซีใบใหม่สองใบนะครับแล้วก็ตัวเกรดสองสามใบทิ้งใต้ได้หนึ่งคีย์ได้หนึ่งนะครับ อ่าบล็อกนี้มันออกตัวของฮิลทิกเกอร์เลกาเลียด้วยหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้ไม่ผมดูมาดูมาผมก็รู้ว่ามันออกของเลกาเลียค่อนข้างเยอะนะแต่ไม่แน่ใจว่าฮิลมันออกด้วยหรือเปล่าแล้วก็ได้เลกูล่านะครับก็เป็นตัวเกรดสี่ใหม่สองใบนะครับ ชลฮอตล่างใหม่หนึ่งใบนะครับแล้วก็เกรดสาม ใหม่สองใบนะเป็นฝั่งร้ายนะตัวนี้แล้วก็ พี จี นะ พี จี ได้มาสามใบเลยนะครับฮิลได้มาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ G Guardian ได้มาหนึ่งใบนะครับเกรดสี่ ใบใหม่นะได้มาหนึ่งใบนะตัวซักคิบัตได้มาสองใบนะครับแล้วก็ทิ้งใต้ได้มาสองใบนะครับอ่ะ สรุปง่ายๆคือให้ซื้อ ซี พี แล้วอยากเล่นแบบครบสี่นะครับแนะนำให้ซื้อสองบล็อกขึ้นไปนะครับอ่ะ หนึ่งบล็อกนี่โอกาสเอ่อมันจะได้อย่างละหนึ่งอย่างละสองนะครับแนะนำให้ซื้ออย่างละสองบล็อกเลยนะครับอ่ะโอเคใครมีทุนเยอะๆหน่อยก็ซื้อสองบล็อกหรือแชร์กับเพื่อนก็ อ่าแนะนำให้ซื้อสองบล็อกนะครับแล้วเราก็แคนของเราไปนะครับอ่าโอเคหรือจะซื้อมาเปิดคนเดียวเลยครับใจป๋าแปดร้อยสองบล็อกเลยนะครับอ่า อย่าลืมนะครับวางขาย ทั่วประเทศพร้อมกันนะครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปในวันนี้ เอ่อ O Zero Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับความเกลือนี้นะก็ขอตัวไปรักษาสักระยะหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกก็ได้เปิดอีกสักหนึ่งบล็อกนะครับอ่าต้องเปิดอีกสักหนึ่งบล็อกแล้วนะครับเพื่อเอามาเล่นในชุด จี ซี พี สิบสี่ นะครับอ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว skill ของตัวพวกนี้แหละอ่าในชุดนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม